由复兴航空转投资的廉价航空威航，十七号将首航泰国曼谷，祭出单程五百二十块的优惠机票。
他戴着一副黑框的眼镜，有一种深不可测的气息。他生气的时候会眨眼睛，像洋娃娃的表情。他耳朵戴着一副随身听，随着音乐融入现代世纪。他一个微笑，一个不小心，把你们统统点击。有时候他也会觉得人生没意义，可是他不能忘记，不能放弃，梦想在这里。他是个 shopping queen，他爱喝 lemon tea，早上睡醒会带一点点鼻音，他一个 seventy，平衡感很差劲，哎呀，这个性令人捉摸不定。他是个 shopping queen，他爱喝 lemon tea，早上睡醒会带一点点鼻音，他一个 seventy，平衡感很差劲，哎呀，这个性令人捉摸不定，像他的黑框眼镜。
เอ้ เจ้า อัน ตอนนี้เราก็นั่งอยู่บนเครื่องบินกันแล้วนะคะกำลังจะมุ่งหน้าสู่เถาหยวนนั่นเอง เครื่องบินลำนี้เนื่องจากเป็นเครื่องบินขนาดเล็กนะคะ ก็เลยทำให้ใช้เวลาการบินทั้งสิ้นประมาณ สี่ชั่วโมง ยี่สิบ นาที เรียกว่านั่งกันตูดบานเลยทีเดียว แล้วเดี๋ยวพอถึงเถาหยวนเสร็จแล้ว เราจะมาอัปเดตกันอีกทีนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะสวัสดีเพื่อนร่วมทริป ดูดิสวยใหญ่เลยอะ
哦，有时候他也会觉得人生没意义，可是他选择相信，不看过去，继续向前行。
是个 shopping queen，她爱喝 lemon tea，早上睡醒会带一点点鼻音。她一过 seventeen，平衡感很差劲，哎呀这个性令人捉摸不定。她是个 shopping queen，她爱喝 lemon tea，早上睡醒会带一点点鼻音。她一过 seventeen，平衡感很差劲，哎呀这个性令人捉摸不定。爱上她的黑框眼镜。他戴着一副黑框的眼镜，有一种深不可测的气息。他生气的时候会眨眼睛，像洋娃娃的表情。
เมื่อลมหนาวหนาวพัดผ่านมา คงมีรักเขา กอดกัน แอบมองเห็นเขา กอดตัวเอง ทอดใจ
แล้ววันนี้นะคะ ตอนเช้าเราจะไปเอ่อจิ๋วเฟินกันก่อนนั่งสายหนึ่งศูนย์หกสองไป แล้วก็เดี๋ยวจะนั่งสายเดิมเนี่ยกลับมาที่สถานีลุยฝางเพื่อที่จะเล่นเดินเล่นไปตามรถไฟสายผิงซีกัน
เหงาท่ามกลางผู้คน ใจมันเปียกฝนของความเงียบเหงา
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงตลาดถนนคนเดินจิ๋วเฟินแล้วค่ะ มีของกินเยอะแยะคล้ายๆตลาดกลางเยาวราชแต่เราจะเดินเข้าไปดูว่ามันมีอะไรบ้าง
เป็นร่มกันเหงาให้ฉันได้ไหมเหงาใจที่ฉันมีคงหายไป
วันนี้นะ ตอนนี้นะเราจะพามาดูวิวตรงเนี้ยของจิ๋วเฟินดู
สวยเปล่า
โอ้ วิวไกลสุดลูกหูลูกตา อันเนี้ยไม่ใช่ว่าฝนไม่ตกนะ คือฝนตกเหมือนกันแต่แบบบางๆเบาๆ shower อาบน้ำสิ นี่วิวตรงนี้สวยจริงๆ เดี๋ยวเราไม่มีเวลาแล้ว เดี๋ยวเราจะต้องกลับไปรถไฟสายผิงซีไม่งั้นเราจะเที่ยวไม่ครบทุกสถานี
ไม่รู้เลย ก็ได้แค่เพ้อมันเรื่อยไป กอดตัวเองไว้อย่างที่เคย จะมีไห นะ เราได้พบกัน เงาท่ามกลางผู้คน ใจมันเปียกฝนของความเงียบเหงา เห็นคนเขารักกัน มันหวั่นไหว หัวใจใครสักคน เป็นร่มกันเหงาให้ฉันได้ไหม เหงาใจที่ฉันมี คงหายไป
Stationery ร้านนี้นะคะ เป็นร้านที่อยู่ตรงสถานีรถไฟลุยฟาง ซึ่งคือว่าเราปีที่แล้วเรามาซื้อหนังสือไดอารี่เอ่อสมุดไดอารี่ที่เขียนที่นี่ แล้วก็ปีนี้ก็มาอีกครั้งหนึ่งของน่ารักน่ารักก็ยังเยอะเหมือนเดิมค่ะ
เงาท่ามกลางผู้คน ใจมันเปียกฝนของความเงียบเหงา เห็นคนเขารักกัน มันหวั่นไหว หัวใจใครสักคน เป็นร่มกันเหงาให้ฉันได้ไหม เหงาใจที่ฉันมี คงหายไป
อ่า เพื่อนอิงจะทำอะไรคะ
จะทำเหรียญที่ระลึกค่ะ แบบนี้ เห็นไหม
ลาลาลา ลาลา ลา ลาลา
อันนี้เป็นวิธีการล่อแมวที่ถูกปะ
ลา ลาลา ลา ลาลา ลาลา ควบคุมหัวใจไม่ได้จริงๆ ก็คงต้องยอมให้มันเป็นไป กี่ครั้งที่คอยบังคับใจ สุดท้ายก็ลอยไปหาเธอ ไม่รู้จะทำยังไง ขังใจ
วันนี้นะคะเราก็กำลังจะออกจากเมืองไป Hualian กันค่ะ ใช้เวลาทั้งสิ้นประมาณสามชั่วโมงนะคะ คือเลือกประเภทรถไฟผิดเองอะดันไปเลือกไอ้แบบที่จอดดะเลยอะ แต่ก็ไม่เป็นไรให้น้องนอนตอนบ่ายๆเราก็จะไปปั่นจักรยานกันเนาะ ข้างหลังเป็นไง สบายดี เอาเด็กมาด้วยเหรอ <laughs> เอาเด็กนักเรียนมาด้วยเหรอ
ที่หัวใจนำทางฉันไป หัวใจบอกฉันให้คิดถึงเพียงแต่เธอไม่รู้ว่าใจของเธอเป็นเหมือนฉันหรือเปล่า อยากรู้เหมือนกันว่าคิดยังไง ควบคุมหัวใจไม่ได้จริงๆรักเลยแล้วกันให้รู้กันไป ตัวฉันไม่อาจแกล้งฝืนใจ ทำเป็นไม่มองไม่รักเธอเพลอเพลอก็ใจลอยอีกแล้วก็คงต้องรักเธอไป หัวใจจะพาไปที่ใดก็ปล่อยไปจะพาไปรักใครก็จะไป อยู่ที่หัวใจนำทางฉันไป หัวใจบอกฉันให้คิดถึงเพียงแต่เธอไม่รู้ว่าใจของเธอเป็นเหมือนฉันหรือเปล่า อยากรู้เหมือนกันว่าคิดยังไง หัวใจจะพาไปที่ใดก็ปล่อยไปจะพาไปรักใครก็จะไป อยู่ที่หัวใจนำทางฉันไป หัวใจบอกฉันให้คิดถึงเพียงแต่เธอไม่รู้ว่าใจของเธอเป็นเหมือนฉันหรือเปล่า อยากรู้เหมือนกันว่าคิดยังไง หัวใจบอกฉันให้คิดถึงเพียงแต่เธอไม่รู้ว่าใจของเธอเป็นเหมือนฉันหรือเปล่า ก็อยากให้เรานั้นคิดเหมือนกัน
曾经的何时，我没想过会有这一天，没法安心入眠，被枕边人频频抱怨，喝上瘾就被嫌，连呼吸都被埋怨。我到底做错什么？还是我的职责？我不是故意，声音那么明显，难道我呼吸频率音量分贝高了一点？Oh baby sorry，让我去隔壁房间，还给你一个完美无瑕宁静私人空间。
Baby, baby, that's okay，只要有你陪在身边，夜里就不怕黑。Oh baby, baby, that's okay，喜欢依偎着你慢慢入睡，
在你的身边打呼，起床后打个招呼，能在你身边打呼。
วันนี้นะคะเป็นวันสุดท้ายของการเดินทางแล้วก็พรุ่งนี้ก็จะกลับกรุงเทพแล้ว วันนี้เราก็มาที่ตั้นสุยอะค่ะ คือจะเป็นเหนือสุดของไต้หวันนะคะ แล้วก็เป็นท่าเรือเหมือนกันทางตอนเหนือ ก็หนาวมาก สนุกดีค่ะ
一种爱的招呼。
招呼，哎，我是有点内疚，结果是换个睡姿也是没救。天花板不知停了多久，不想破坏你夜里美丽的梦。哦，只想你抱着我，哦，只想你陪着我。
想抱着我，想陪着我。
我买的不是我，我的声音好像着了魔。
Oh baby, baby, that's okay，只要有你陪在身边，夜里就不怕黑。Oh baby, baby, that's okay，喜欢依偎着你慢慢入睡，
在你的身边打呼，起床后打个招呼，能在你身边打呼，是我最大的幸福。Hey, yeah，在你的身边打呼，起床后打个招呼，能在你身边打呼，是我最大的幸福。Hey, yeah。So come on，打个呼，打个呼，Come on and 打个呼，打个呼，打个呼，打招呼，打招呼，起床后打招呼，打招呼，打招呼，Hello，在你的身边打呼，起床后打个招呼，能在你身边打呼，是我最大的幸福。Hey yeah。
첫눈에 난 반했어. 나는 빠져버렸어. 사랑이란 이런 걸까? 너에게 난 다가가 확 말하고 싶어져. 가슴 설레고 있다고. 하루하루 함께라면 행복할 거야. 너는 내 모든 삶 속의 기쁨이었어. 너의 옆에 서면 자꾸 작아지나 봐. 혹시 나를 잊을까봐. 你是我的小呀小苹果，怎么爱你都不嫌多。애타는 내 마음을 어떡해요? 너에게 빠졌나봐. 你是我的小呀小苹果，就像天边最美的云朵。알아주지 않아도 난 괜찮아. 너의 마음만 읽으니까요. 내 맘 몰라준다고 왜 난 안 봐주냐고 투정 부리지 않을게. 하루 종일 생각나 머릿속에 나타나 너의 모습이 보고파. 비가 오나 눈이 오나 지켜줄 거야. 해와 달이 사라지면 별이 되겠지. 언제라도 네 옆에만 있게 된다면 아침부터 저녁까지. 你是我的小呀小苹果，怎么爱你都不嫌多。애타는 내 마음을 어떡해요? 너의 마음만 읽으니까요.